The Kunoichi is here.
นายนะ ก็เป็นได้นะ ฮีโร่ใหม่ที่โดนแกงยังไงล่ะ <laughs> กล่าวสวัสดีเยาวชนคนเล่นเกมทุกคนทุกท่านนะครับ แล้วคุณก็อยู่ผมจ่างูคนเดิมคนดีครับผม
แล้วประเด็นคือพี่แกไปโดนตัวไหนมาวะน่ะ
โอ้ยตายแล้วพี่แกลอย all the time โอ้ยพี่จ๋าลงมาเถิดอีกสักนิดมันดึงดาวแล้วนั่นน่ะ
ก็ตามที่พวกคุณได้เห็นไปนะครับผมช่องอื่นหรืออะไรยังไงเนี่ยอาจจะรีวิวฮีโร่ใหม่ไม่ว่าจะเป็นเซต item การใช้สกง skill แต่ช่องเราไม่ เพราะเราจะเอามันมาแกง และคลิปนี้เราจะมาทำ bug ของบีรอนกันนะครับผมมันชื่อบีรอนใช่ไหมบีรอนไบรอน ช่างมันเถอะ
และถ้าหากพวกคุณสงสัยว่าทำไมจ่างูถึงอยากแกล้งมันเหลือเกิน เพราะว่าแพ้มันในแรง
โดน skill มันทีขี้แทบหยอด
เอาล่ะ วันนี้เราจะมาทำ bug ของบีลอนกันนะครับผมและอาจมีฮีโร่ตัวอื่นๆมาแจมด้วยถ้ามันหานะครับผมและถ้าคุณชอบอย่าลืมนะครับผมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็ กดผมก็ได้นะ
ไว้ตายแล้วเล่นมุกเสียวๆกดผมก็ได้พะนะ
และเชื่อเหอะที่จะกดมันได้ไม่ใช่ผู้หญิงแต่เป็นชายฉกรรจ์
และใช้เท้ากด
คุณผู้ชมอย่าลืมนะครับว่าแกร็กกินกับอะไรก็อร่อย โดยเฉพาะฮีโร่น้องใหม่แบบนี้มันสมควรโดน <laughs> เมื่อกี้กูเห็นอะไรแวบๆ
มันก็หนักเอาการอยู่นะเนี่ยหมอเนี่ย
กูกะไว้แล้วเชียวหนุ่มวิศวะนี่ไว้ใจไม่เคยได้
และไม่รู้ว่าสาเหตุมันเป็นเพราะอะไรนะครับผมทุกครั้งที่ทำบั๊กได้นะไอตัวของเบลอนเนี่ยมันจะแหงนมองฟ้า เหมือนคน eye all the time ตลอดเวลา
กูต้องสงสัยในคราวนี้ไม่แพนด้าก็โวขาด
ค่อนข้างเอียงไปทางแพนด้าเพราะถ้าเป็นโวขาดปานนี้มันปีนเสาไฟฟ้าไปแล้ว หรือมันปีนไปแล้ววะ
นอกจากไอ้เต้าพ่อหนุ่มวิศวะไว้ใจไม่ได้แล้วก็ยังมีฮีโร่อีกหนึ่งตัวที่ทำให้ผมตกใจค่อนข้างที่จะมากเพราะว่า มันสวยมากอะ่ะ ผมชอบผู้หญิงหน้าร้ายๆอยู่แล้วแต่เออ
หน้างอคอหักเป็นปลาทูแม่กองเลยมึงเอ้ย
เขาเรียกว่าสรีระแบบบิดบิดเบี้ยวอีกเดี๋ยวคงแปลงร่างเป็นมดเขียว วี สาม
ยอมน้อยหน้าได้ที่ไหนล่ะแกล้งบอกแวนเซ็กซี่ได้แล้วทำไมตูจะเซ็กซี่ไม่ได้วะดูสวดทรงองค์เอวของฉันสิ
ไอ้ท่าโพสตูไม่ติดใจเท่าไหร่ล็อกใจที่ลอยๆอยู่นะกูเสียวมันฟาดปากเหลือเกิน
และก็แน่นอนนะครับผมคลิปฉบับทำบั๊กรวมเนี่ยจะขาดชายคนนี้ไปไม่เคยได้เป็นตัวรับจบแทบทุกงานทรอน ว่าแต่หายหัวไปไหนมาฮะ
ไม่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 แบบนี้ที่บ้านกูเขาเรียกว่าหัวหาย
สิ่งเดียวที่กูติดใจทำไมปืนมันยืดขนาดนั้นวะน่ะ
หากว่าเราต้องการโบนัสจงปรบมือพันแปะแปะหากว่าเราต้องการโบนัสจงปรบมือพันแปะแปะผมก็ขายมาให้หลายปีแต่โทษที่ไม่มีโบนัสอยากจะทำโบนัสอยู่ในโปรไทยผมที
เขาคงให้มึงอยู่มั้ง
บอกเลยมันไม่ปกติขนาดโค้ดตัวเองตอนเติมมันยังไม่ใช้มันยังไม่โปรโมทเลยด้วยซ้ำ
คนที่ใช้โค้ดตัวเองในการเติมเกมให้ตัวเองน่ะมันก็ไม่ต่างจากพวก Dragon Slayer ที่กินเวทไฟของตัวเองหรอกนะใช่ไหมล่ะ อะไรวะเนี่ย
พี่แกยังคงสโลแกนเงยหน้าไม่มองต่ำสักทีอะไรมันอยู่ฟ้าวะกูชักอยากมองตามเลยมีอะไรอยู่บนนั้นปะวะ
บอกเลยจบคลิปนี้พี่แกต้องไปนวดด่วนๆ
เอาไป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 ด้วยได้ไหม <laughs> อยากนวดจังเลย
กูไปด้วย
เดี๋ยวนะสายยำพวกมึงคิดว่านวดแบบไหนเนี่ยฮะ
แต่ก่อนอื่นก่อนใดเลยเต้าพ่อหนุ่มวิศวะหลายใจคนนี้โอ้โหสวดทรงองค์เอวเอวเป็นเอวขาเป็นขา แต่มันดูไม่ลงตัวอะไรเลยสักอย่างลูกทำไมสรีระมันผิดรูปผิดร่างเลยแบบนั้นวะน่ะ
เฮ้อนี่แหละที่เขาเรียกว่าสรีระแต่ง
อีกหนึ่ง skin ที่ใช้กินกับอะไรก็อร่อยนั่นก็คือแรสมวยไทยนะครับผมซึ่งสามารถทำ bug ได้ค่อนข้างง่ายเลยนะครับผมส่วนทำ bug ให้ลงบิลอนอ่ะค่อนข้างที่จะยากแต่ผมก็สามารถทำได้และนี่ก็คือผลลัพธ์ไปและบิลอน
โอ้โหแทงเข่าซะด้วยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห
วู้ วู้
แล้วไปนะไม่ใช่กาลี skin ผีบอกเลยอันนั้นติดเหลืองติดเหลือง
ไม่เงยหน้าแล้วโว้ย
แต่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 กูว่าเงยหน้าดีกว่านะ
โอ้ยพี่จ๋าผมกลัวบอกแล้วหนุ่มวิศวะไว้ใจไม่ได้พี่จ๋าพี่จ๋า
จบคลิปนี้แจ้งตำรวจจับเลยได้ไหมเนี่ย
นี่ขอเตือนอย่างหนึ่งนะเองอย่าไปมองใครด้วยสายตาแบบนี้นะ
ว่าแต่ลองภาคดูหน่อยไหม
ได้แป๊บหนึ่ง
มาอีกหนึ่ง skin ที่ทำบั๊กได้บ่อยนั่นคือ skin ของเวเลส ไม่เงยหน้าด้วยพี่ไปรอนตัว แต่ไม่น่าจะใช่ผู้ชายแล้วแหละ
แต่พอผมลองมองหน้าดูดีๆเนี่ยมันแอบเหมือนตัวละครหนึ่งใน Final Fantasy อ่ะผมนึกชื่อไม่ออก
สุดที่เชษหรือเปล่า
สุดที่เชษแน่นอน
ถามจริงใน Final Fantasy มีคนชื่อสุทธิเชษฐ์อ่ะ
หรือไม่ก็น่าจะเป็นนฤบดินทร์หรือเปล่าวะ
นั่นลืบบดินแน่นอน
อีกหนึ่งตัวที่ทำบั๊กกับอะไรก็อร่อยนั่นก็คือน้อนอาญาของเรานะครับผมซึ่งคราวนี้เหมือนจะเกิดอะไรผิดพลาดนิดหน่อยดันเป็นตัวน้องเองที่โดนแกง
โอ้ไม่นะนี่มันแม่สาวขายาวหุ่นดีในตำนานที่น่ะแต่ มาดแท้
โอ้ยทรงยกไหลเป็นจิ๊กโก๋เจ๋งจริงวัดกับเพื่อนกูเปล่า
ไอ้นี่ก็ขยันหาตีนี่กูเหลือเกิน
พ่อหนุ่มหลอกอีกหนึ่งคนที่โดนแกล้งบ่อยๆประจำช่องเราจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเอเลนดอร์ไอ้เต้าพ่อหนุ่มเทสตีแต่มึงไปโกรธใครมาเนี่ย
เบปากแล้วหนึ่ง
สงสัยโดนล้อว่าเป็นไอ้เต้าพ่อหนุ่มเทสดีบ่อยเลยทำการเปลี่ยนแปลงตัวเองกลายเป็นพ่อหนุ่มโหดเหี้ยมที่ดูโฉดกระโดดเตะปอบ
โหอันนั้นมันก็จะโหดไป
มุมด้านหน้าว่าหนักแล้วนะครับผมแต่ลองมองมุมด้านข้าง
เอาอย่างนะเจ้าของช่องตอนทำบั๊กเจอเนี่ย หาขี้แตกเลย
กูกายและเชียวบ็อกเซอร์ยูนิคอร์นสีชมพูกูมีกลิ่นอะไรแปลกๆ
และหลังจากที่ห่างหายไปนานล่าสุดเขาก็กลับมาลอยอีกครั้งหนึ่ง
ไม่ได้เต่าพ่อหนุ่มวิศวะล่าสุดกูลอยอีกอะ
โอ้ยลอยไม่พอเต้นหน้าห้านโชว์ด้วยสุดยอดสุดๆ
ถ้าทำท่าทำทางแบบนี้อยู่หน้าห้านเนี่ยไม่รอดยังไงก็ไม่รอด
มันจะดูสุดกว่านี้นะถ้าเราตัดต่อเอาเป็นมือซ้ายเดี๋ยวถือขวดอะไรสักขวดเดี๋ยวบอกเลยสุดสุดสุด
แต่ skill การตัดต่อของเรานี่โคตรห่วยแตกเลยนะ
ในชีวิตกูกับมึงมีอะไรที่ไม่ห่วยแตกบ้างวะ
เล่เข้ามาเร่เข้ามามาก่อนนั่งหน้ามาช้านั่งหลังมาทีหลังนั่งขวยมดแดงกับการแสดงโชว์กายกรรมคอยืด
ยืดอีกนิดเครื่องในออกมาแล้วนั่นน่ะ Welcome to กระสือ in อาร์ โอ วี
ก็ปกติดีเนี่ย ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยปกติดี
ใช่หรือว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนไป
สงสัยไปเล็มหนวดมามั้งช่างฮะ
อันนี้ก็ปกติดีเนี่ยไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่ฮาเลย
ใช่หรือว่าเหมือนมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนิดหน่อย
สงสัยไปซอยผมมานิดนึงมะนี่แหละธรรมดาของผู้หญิงไปซอยผมมาไอ้เราก็ตาถั่วมองไม่ออกโดนโกรธไปสิบวัน
อันนี้ก็ปกตินะ
ปกติแล้วว่าเหมือนมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบางอย่าง
อืมไปทำสีเล็บมาใหม่มั้งไม่ก็ไปต่อเล็บเจล
อันนี้ฉี่เหรอลูก หนูเหรอ
อืมฉีเองสงสัยเล็มผมหน้ามามั้ง
เอ้าไงฉี่ฉี่มาอีกแล้วแต่เอ๊ะเดี๋ยวนะเหมือนมีบางอย่างเปลี่ยนแปลงไปนิดหน่อย นั่นหนูใช่ไหมลูก
อิลูเมียค่ะ
โอเคถ้าหนูยืนยันแบบนี้ก็น่าจะตัวฉี่เองนั่นแหละสงสัยเราคิดมากช่วงนี้นอนน้อยไม่ค่อยได้สังเกตลูกตัวเองเท่าไหร่
ใช่หรือว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนแปลงไปเลยนะ
น่าใช่ละมั้งช่วงนี้น่าจะแค่แอบไปเผลอลักไอ้เจ้าพ่อหนุ่มขี่ม้าและปีนเสาไฟฟ้าเฉยๆสุดท้ายก็โดนม้าจ้าฉกหัวใจไปอะไรประมาณแบบนั้นละมั้ง
เอาอีกแล้วคราวก่อนแค่มองฟ้าเฉยๆก็มาดพอแรงแล้วนะอันนี้ถึงขั้นย่อมองฟ้าเลย
บอกเลยว่าทรงนี้หน้าห้านไม่รอดแน่ๆ
มันหาเรื่องอลิสอยู่หรือเปล่าวะเนี่ยระดับนี้อลิสน่าจะเตะถึง
อ้าวหนูฉี่มาอีกแล้วอ่ะลูก เอ๊ หนูแปลกๆไปอีกแล้วนะไปทำอะไรมาหรือเปล่าเนี่ย
อืมตัวละครที่เลือกมันก็เป็นฉีนะแต่รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนแปลงไปนิดหน่อย
เนี่ยได้ไปทำอะไรให้เจ้าหล่อนไม่พอใจหรือเปล่าหรือไม่ก็เจ้าหล่อนไปฉีดฟิลเลอร์ปากมาเฉย
ระดับนี้ไม่น่าจะใช่ฟิลเลอร์ได้จะใช้ฟอร์มาลีน
อ้าวฉี่หนูอีกแล้วอ่ะลูกแต่ หนูดูแปลกๆไปนะ
อืมตัวละครมันก็เป็นฉีแหละแต่รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อย มั้ง
โอ้ยไอ้พวกปึกกระลินปึกไม้เป็นปีกเอ้ยเวลาผู้หญิงเปลี่ยนแปลงก็หาสังเกตบ้างสิเนี่ยหล่อนไปเขียนคิ้วมาไม่เห็นเหรอ
<laughs> ที่แรกผมกะจะไม่เอาอันนี้ลงละเพราะเป็นลูกรักตัวเองไงแต่ มันหายจริงลูกพ่อขอโทษพ่อเก็บเขาให้ขำคนเดียวไม่ได้ลูกพ่อจำเป็น
เอาสิครับทุกคนตบมือสิครับรออะไรร้อยวันพันปีเจ้าของช่องแกงลูกรักตัวเอง
คนดูบอกโอ้กูเกาหัวเลยกูเข้ามาถูกช่องวะเนี่ยใช่ช่องจ่างูจริงเหรอ
ทีแรกก็กะจะเก็บไว้คนเดียวแหละกะไม่เอาลงมาแกงด้วยซ้ำแต่มันอดใจไม่ได้มันหาจริงใช่ไหมล่ะไวโอมึงไวโอเหรอเนี่ย
ไวโอเลตละมั้ง
ไวโอเลตแน่นอน
เอาล่ะหลังจากนี้คุณผู้ชมช่วยผมดูนะใครผสมกับใครตัวอะไรเอฟเฟกต์อะไรยังไงบ้างเนี่ยมันปนเปกันไปมั่วไปซั่วไปแบบโอ้โหมึงไข่
ก่อนจะถามว่าเป็นใครมันใช่คนก่อนหรือเปล่า
เอ๊ะมองไกลๆสุรศักดิ์ป่าวะน่ะ
สุรศักดิ์แน่นอน
นานๆทีลาวิวจะมานะครับผมนานๆทีจะกดบัคลาวิวได้ก็เป็นอะไรที่มีความสุขสุด มึงใครเนี่ย
อู้อยู่ถัดไปทะละล่าอืมไม่ทิ้งทิ้งดอง
เช่นเดียวกันกับทูเลนนะครับผมนานๆทีทูเลนจะมาก็เป็นอะไรที่เขา มึงใครเนี่ย
เอออยู่ทัดไม่ทันละล่ะอืมไม่ทิ้งทิ้งดอง
และสุดท้ายเราก็มาจบกันที่ไอ้เต้าบิรอเดพ่อหนุ่มวิศวะหลายใจของเรานั่นครับผมก็เป็นอะไรที่ค่อนข้าง <laughs> มึงจะแหงนคอมองฟ้าอีกนานไหมเนี่ยเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่างูนะครับหากมีคำพูดหรืออะไรที่มันผิดพลาดไปก็กล่าวขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมช่วงนี้ผมอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่ไม่ค่อยได้เข้าเกมเลยด้วยซ้ำเพราะช่วงนี้เป็นแบบ เบื่อเบื่อ อาร์ วี ถึงจะบอกว่าเบื่อไปแต่สุดท้ายก็หนีไม่พ้นอะเกมหมาที่เรารักอะเนาะเอาเป็นว่าไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมรักและเป็นห่วงทุกคนมากมายนะจ๊ะดูแลสุขภาพตัวเองด้วยไม่ว่าจะเป็นสุขภาพทางกายสุขภาพทางใจก็หาอะไรที่มันฮิวใจตัวเองดูนะครับผมเช่นคลิปของผมอะไรประมาณนี้ หรือจะไม่นะเอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้านะครับรักมากมายเจอกันจ้าบ๊ายบาย